เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมกลับมาช่วงหน้า Social News รออยู่ค่ะ
ทอดเอาใจสาวกเครื่องหนังเปิดช็อปใหม่ พร้อมโชว์คอลเลกชันล่าสุด
เอส เอ็ม อี Bank สถาบันการเงินของรัฐที่สนับสนุนเงินทุนและการพัฒนาผู้ประกอบการไทย
ขนมเปี๊ยะตรามิสเตอร์ชูนะครับของผมเนี่ยมีคุณสมบัติแป้งนุ่มไส้นุ่มรับทานง่ายไม่ฝืดคอผมคิดจะทำกล้วยอบต่อก็เลยลองไปที่ เอส ซี บี Bank ดูสุดท้ายได้รับคำตอบว่าอนุมัติเงินกู้แล้วทำให้ผมเนี่ยต่อยอดธุรกิจทำให้ธุรกิจผมโตมาได้ขนาดนี้แล้วก้าวหน้าต่อมา
นึกถึงเงินทุนปรึกษา เอส เอ็ม อี Bank ได้ที่สาขาทั่วประเทศโทร หนึ่งสามห้าเจ็ด
วิเคราะห์ข่าวร้อน ทันโลกเศรษฐกิจ เจาะลึกทุกเรื่องที่ทุกคนพูดถึง ทุกข่าวสังคมและความเคลื่อนไหวของบุคคลชั้นนำที่คุณไม่ควรพลาด ใน Social News Plus ที่นี่ที่เดียวในรายการเจาะข่าวเล่าความกับอวัสดาปกมนตรี ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสี่นาฬิกาทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ร่วมสนับสนุนโดย จี เอ็ม นิตยสารสำหรับผู้ชายที่มียอดผู้อ่านสูงสุดตลอด ยี่สิบห้า ปี ครบเครื่องเรื่องที่ผู้ชายต้องรู้ พบกันทุกเดือนที่แผงนิตยสารใกล้บ้านคุณ
เข้าสู่ช่วงสรุปข่าวสังคมที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ Social News นะคะ เริ่มกันที่งานของ Tod's ค่ะ เครื่องหนังแบรนด์ดังนะคะ ก็หันมาเปิดช็อปที่สยามพารากอนอีกแบรนด์หนึ่งแล้วค่ะ เป็นแบรนด์ที่เรียกได้ว่าเป็นความนิยมค่อนข้างที่จะมากรวมทั้งในรายการนี้นะคะ ก็ยังเปิดคอลเลกชันใหม่ Autumn Winter สองพันสิบสอง อีกด้วย เครื่องหนังของ Tod's นั้นก็เป็นที่นิยมโดยเฉพาะอย่างยิ่งรองเท้าสำหรับคุณสุภาพบุรุษไปชมกันค่ะ
เอาใจสาวกแบรนด์ Tod's แบรนด์เครื่องหนังชื่อดังจากประเทศอิตาลี ด้วยการเปิดตัวอย่างเป็นทางการภายใต้คอนเซปต์ล่าสุด Autumn Winter สองพันสิบสองถึงสองพันสิบสาม ที่สยามพารากอน โดยงานนี้ได้รับเกียรติจากผู้บริหารระดับสูงของบริษัททรานแฟชั่น ผู้นำเข้าแบรนด์ Tod's คุณราชเขาเป็นประธานในพิธี บรรยากาศภายในงานจึงคับคั่งและอบอุ่นไปด้วยเหล่าเซเลบริตี้และศิลปินชื่อดังให้เกียรติเข้าร่วมงาน
ในนามของสยามพารากอนนะคะ เราก็รู้สึกยินดีและภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่วันนี้ได้มีงานเปิดร้าน Tod's อีกครั้งหนึ่งนะคะ จริงๆ แล้วแบรนด์นี้เนี่ยได้เปิดพร้อมกับสยามพารากอนเมื่อเราเปิดอาคารเมื่อ เจ็ด ปีก่อนนะคะ แต่ว่าอยู่ตรงอีกฟากหนึ่งค่ะคือเคยอยู่ติดกับร้าน Hermès นะคะ แต่เนื่องจากในปีที่แล้วจนถึงปีนี้สยามพารากอนมีการปรับเปลี่ยนพื้นที่ของ Luxury Brand นะคะ มีชื่อใหม่ๆเข้ามาเยอะนะคะ เช่นหลุยส์วิตตองที่เพิ่งเปิดหรือปราด้านะคะ ดังนั้นเพื่อความเหมาะสมเราก็เลยย้ายย้ายร้าน Tod's เนี่ยมาอยู่ติดกับร้านหลุยส์วิตตองค่ะ แล้วก็เป็นร้านที่มีไซส์ใหญ่ขึ้น แล้วก็แบบตกแต่งของร้าน Tod's เนี่ยนับว่าเป็นแบบล่าสุดในเอเชียทีเดียวนะคะ แล้วก็ Product ที่มาอยู่ในร้านนี้ก็เป็น Product มากมายทั้งของผู้หญิงผู้ชายค่ะ วันนี้ในนามของพารากอนเราก็เลยขอต้อนรับร้านใหม่ของ Tod's นะคะ แล้วก็เท่าที่ทราบตั้งแต่เปิดมานี้ก็ยอดขายดีมากเลยค่ะ เกินกว่าเป้าที่ทางเจ้าของร้านตั้งไว้ค่ะ
เป็นเครื่องหนังที่ดีอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องบอกก็ก็คงทราบ เพราะว่ามีมานานมาก โดยเฉพาะโลเฟอร์นี่ใส่สบายมากอะค่ะค่ะ เป็นอะไรที่รักษาเท้าแล้วก็ ขับรถหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีชอบค่ะ ก็เป็นแบรนด์หนึ่งซึ่งแบบเหมือนกับ ใช้ประจำวันเพราะ Tod's Tod's เป็นอะไรที่แบบว่า practical อะค่ะ แบบจะเรียบใช้ได้นาน ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ากลางคืนกลางวันอะไรเงี้ย ใช้ได้ตลอดแบบกี่ปีก็ยังไม่เชย ยังไม่ out
ไฮไลท์ของงานนี้อยู่ที่ผู้เชี่ยวชาญที่บินตรงมาจากประเทศอิตาลี เพื่อสาธิตขั้นตอนการผลิตรองเท้ารุ่นกอมมินีที่ถือเป็นรุ่น iconic ของ Tod's ให้ผู้ที่เข้าร่วมงานได้รับชม เพื่อร่วมลองผลิตรองเท้ากันภายในงานเลยทีเดียว ทีนี้สาวกของ Tod's คงได้รู้เคล็ดลับในการทำรองเท้าของ Tod's ที่ทั้งสวยและสวมใส่สบายกันแล้วนะคะสำหรับคอลเลกชัน Autumn Winter สองพันสิบสองถึงสองพันสิบสาม มีให้เลือกมากมาย ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย โดยฤดูกาลนี้จะเน้นรายละเอียดที่ปราณีตและสร้างสรรค์ที่จะบ่งบอกผลงานที่ผลิตในอิตาลี ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Tod's สาวก Tod's สามารถเลือกชมสินค้าได้ที่สยามพารากอนค่ะ
มาถึงข่าวคราวจากรถยนต์ Ford ค่ะ ถือว่าเป็นรถยนต์ที่ขายดียี่ห้อหนึ่งในเมืองไทยนะคะ จัดกิจกรรมต่อเนื่องเป็นปีที่ ห้า แล้วสำหรับกิจกรรม ซี เอส อาร์ ของ Ford Global Week of Caring สองพันสิบสอง นะคะ พาทีมคณะเป็นคาราวานเลยทีเดียวค่ะ ไปพัฒนาโรงเรียนที่จังหวัดระยอง รวมทั้งไปดูเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วย นอกจากนั้นแน่นอนที่สุดพาสื่อมวลชนไปด้วยค่ะ
ฟอร์ดประเทศไทย พร้อมใจกันแสดงพลังห่วงใยใส่ใจสังคม ยกทีมอาสาสมัครฟอร์ดลุยงานสร้างสรรค์สังคมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งถือเป็นปีที่ ห้า ของประเทศไทยในโครงการ Ford Global Week of Caring สองพันสิบสอง นำโดยมิสเตอร์แมตต์ แบรดลีย์ประธานฟอร์ดอาเซียน และคุณยุคนธรวิเศษโกศินทร์รองประธานฝ่ายการตลาด การขายและการบริการฟอร์ดประเทศไทย พร้อมทั้งผู้บริหารระดับสูงและพนักงานฟอร์ดกว่า สี่ร้อย คน ที่จะนำความมุ่งมั่น พร้อมกำลังแรงกำลังใจ ไปพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่และสภาพแวดล้อม เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้กับเยาวชนณโรงเรียนบ้านหนองบอนจังหวัดระยองในวันเสาร์ที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา
ปีนี้เป็นปีที่สามที่เรามาทำจังหวัดระยองค่ะ โครงการครั้งนี้เนี่ยจริงๆก็อย่างที่บอกเป็นส่วนพัฒนาชุมชนนะคะทีนี้สิ่งที่เรามาทำกันในวันนี้เนี่ยก็จะมีประมาณ สามสี่ อย่างด้วยกันไม่ว่ากระจันจะเป็น ทาสีนะคะสนามเด็กเล่นหรือมาปลูกผักนะคะหรือมาสอนให้น้องๆที่โรงเรียนนี้ช่วยกันอนุรักษ์น้ำนะคะสอนทำอุปกรณ์กรองน้ำหรืออะไรต่างๆก็คือหนึ่งเราอยากให้พนักงานเนี่ยมาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะอันที่หนึ่งอันที่สองมาช่วยกันพัฒนาชุมชนที่อยู่รอบๆข้างนะคะอันที่สามก็คือมาช่วยกันปลูกฝังจิตสำนึกให้เด็กๆนะคะเพื่อโตขึ้นไปเนี่ยเขาจะได้รู้เอ่อเรียนรู้เรื่องการรักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและก็รักน้ำนะคะซึ่งเป็นโครงการที่หรือเป็นกิจกรรมที่ Ford เนี่ยก็ค่อนข้างให้ความสำคัญนอกจาก Global Week of Caring นะคะ Ford เราก็ยังมีโครงการที่เราเรียกว่า Driving Skill for Life นะคะเพื่อเพื่อสอนในทักษะในการขับขี่รถยนต์ให้อย่างถูกต้องนะคะทีนี้เนี่ยปีนี้ก็ที่ Ford ทำมาเนี่ยก็เป็นปีที่ห้าและในประเทศไทยนะคะเราก็ตั้งเป้าว่าเราจะทำหรือสอนขับขี่เนี่ยให้กับคนไทยเนี่ยได้ประมาณเราตั้งเป้าประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนนะคะเราก็มีออกไปทำกิจกรรมกันเรื่อยๆบางทีก็เป็นกิจกรรมที่เราจัดทำให้กับ dealer เพื่อสอนให้กับลูกค้านะคะเเป็นการพัฒนาทักษะการขับขี่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยก็อย่างที่ทราบคนซื้อรถยนต์กันมากขึ้นนะคะแล้วก็การจราจรอะไรต่างๆเนี่ยเราก็อยากจะมีส่วนช่วยในการพัฒนาทักษะในการขับขี่เพื่อให้ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เพื่อให้ปลอดภัยด้วยค่ะค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา Ford Motor Company บริษัทผู้ผลิตยานยนต์ชั้นนำระดับโลก ได้จัดกิจกรรมช่วยเหลือสังคม ซึ่งดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ เจ็ด ภายใต้โครงการ Ford Global Week of Caring โดยพนักงาน Ford ใน สิบเอ็ด ประเทศทั่วทั้งภูมิภาคเอเชีย แปซิฟิก และแอฟริกาจะมีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้
เริ่มต้นเนี่ยความที่เราเพิ่งมาสร้างโรงงานที่ระยองใช่ไหมคะที่ plant ที่ระยองโรงงานใหม่ เราก็อยากจะช่วยเหลือชุมชนใกล้ๆเราก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะ survey กันรอบๆใกล้ๆโรงงานเราก่อน เสร็จแล้วก็ดูว่าเขามีความต้องการอะไร เราก็เอาเลยนะคะไม่ได้มีเกณฑ์อะไรที่ซับซ้อน ก็พี่ว่าต้องมีทุกปีอะค่ะที่จะต้องมาทำกิจกรรม ทีนี้ว่าในแต่ละปีเนี่ยก็อาจจะมี concept หรือว่ามีความต้องการชุมชนที่ต่างๆไป ก็อาจจะปรับไปเรื่อยตามที่ต้องการที่ชุมชนต้องการ หลักๆ ส่วนมากเราก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม เรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ชุมชนให้ดีขึ้น เพราะปกติแล้วเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยอย่างโรงงานเราเนี่ยค่ะหลายอย่างหลายกิจกรรมเลยนะก็จะ process หรืออะไรต่างๆ ในกระบวนการผลิตของเราเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ environment friendly อยู่แล้วด้วยนะคะ ทีนี้นอกจากทำให้โรงงานเราละอยากมาทำให้ชุมชนด้วย
พบกันอีกครั้งในช่วงชิวชิวๆค่ะ วันนี้เราก็ไม่พลาดที่จะนำร้านเด็ดเมนูอร่อยมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ และในวันนี้ช่วงชิมชิวๆก็ได้รับเกียรติจากคุณนุชนาถระวีแสงศูนย์และดาราสาวสวยอีกสองท่าน คุณหมูพิมกาและคุณฮาน่าทัศนาวลัย จะมาพาคุณผู้ชมไปสำรวจห้องอาหาร และเมนูเด็ดของโรงแรมค่ะ
วันนี้นี่เรามาทำอะไรกันคะเนี่ยฮะ
มานั่งทานค็อกเทลก่อน ให้แบบอวดวิวให้เราดูก่อนว่าเนี่ยสามร้อยหกสิบองศาเลยนะเห็นวิวแบบว่ากรุงเทพรอบเมืองเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาเห็นแบบ
อื ม
สวยมากสวยมากๆก็ให้มานั่ง
อืมค่ะค่ะ
โต๊ะให้เป็นพี
ก็ลอง
อาร์ หรือเปล่าคะ
จะบอกว่านี่ไม่ได้มาครั้งแรกนะ นี่มาเป็นแบบ
หลายครั้ง
เป็นสิบครั้งแล้วอะเวลามีเพื่อนแบบเลี้ยงวันเกิดอะไรเนี่ยก็จะพาเขามาเป็นของขวัญน่ะมามาให้มานั่งดูวิวเป็นของ
อื ม
งั้นสิ้น
ขวัญเนี่ย
ค่ะ
เดือนนี้พาน้องมานะ
อะไร
เกิดพอดีเลย
โอเค น้องนี่แหละเป็นคนแนะนำพี่
อันนี้ก็จริงๆภายเป็นภายใต้คอนเซปต์ของทางห้องอาหารโฟลนะคะริมแม่น้ำเจ้าพระยา เปิดบริการทุกวัน แต่ว่าจะมีพิเศษก็คือวันอาทิตย์นะคะตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง สี่โมงเย็น ก็คุณสามารถเนี่ยขึ้นมาดื่มได้ ในเวลาช่วง สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยง เป็นค็อกเทลแล้วก็เป็นคานาเป้อะไรหลากหลายนะคะ แล้วก็มีดนตรีแจ๊สให้คุณฟังสบายชิลๆเป็นมื้อเรียกอาเอ่อเรียกน้ำย่อย ก่อนที่คุณจะลงไปทานมื้อเที่ยงอะค่ะ
โชคดีมาก ๆ เลยค่ะคุณผู้ชม ในวันนี้มีการเปิดตัวห้องอาหารโฟลว์อาหารบุฟเฟ่ต์นานาชาติริมแม่น้ำเจ้าพระยาพอดี คุณนุชนาถเลยอาสาพาเราเข้าไปแจมในงาน ซึ่งภายในงานมีห้องครัวแบบเปิดโล่งถึง เจ็ด ห้องครัว ให้คุณผู้ชมได้ท่องไปในโลกแห่งความอร่อย จากฝั่งยุโรปไปจนถึงอเมริกาเลยค่ะ และงานนี้คุณนุชนาถก็ไม่พลาดที่จะพาเราไปพูดคุยกับคุณโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยา เซเลบคนดังและหม่อมหลวงปวลิตกิติยากร ถึงเมนูอาหารและห้องอาหารสุดโปรดค่ะ
อ่าเดินไปเดินมามาเจอคุณโก้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ อ่าวันนี้คุณโก้มานานหรือยังคะ
ก็มาได้สักพักหนึ่งแล้วครับ
อ๋อแล้วมีเจอถูกสเปคเอ่อชิมตัวไหนไปบ้างแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็น member ของที่นี่มาหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็เป็นห้องอาหารหรือว่าเป็นที่เอ่ออิ่มท้องของเราและครอบครัว
อ๋อค่ะ
วันเกิดก็มาจัดที่นี่นะครับ
อ๋อค่ะค่ะดี
คือเรียกได้ว่า ไม่ว่าจะเป็นเอ่อบุฟเฟ่หรือว่าเป็น brunch ที่เนี่ยคือแบบสุดยอดอ่ะ คือเป็น top ห้าของประเทศอ่ะ อืม
ได้บรรยากาศริมแม่น้ำด้วย
แล้ว ใช่อันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของทุกครั้ง เวลามาปุ๊บจะไปแบบซีฟู้ดก่อน
อ๋อ อ๋อ
นะครับไม่ว่าจะเป็นกุ้งเป็นกั้งเป็นเอ่อ
เริ่มจากกุ้งกัง
oyster เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วเราก็จะตามด้วยมุมที่เป็นสลัดเป็นอบ แล้วก็ไปจบมุมนู้น
หน้าจาเขาสดดีไหมคะอาหาร
โฟกรา สดครับ สดใหม่แล้วก็ made to order ด้วยมุมนั้นนะครับ
อืม
ก็จะ
แล้วตัวทางด้านเคาน์เตอร์นี้มีชอบอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ผมชอบอันนี้ครับ เป็นแซลมอนนะครับ
อ๋อแซลมอนมาเจอคุณเฟรมอีกคนนะคะ ที่ห้องดันเชิญเป็นห้องสุดท้ายแล้วท่านผู้ชมวันนี้สำหรับ Sunday Brunch นะคะอ่าสามารถทานได้ตั้งแต่สามโมงถึงสี่โมงเย็นนะคะ
เรามาดูตรงนี้ครับผมนี่คือไฮไลท์ของของร้าน The Lantern ที่ว่าผมอยากจะเสนอที่สุดก็คือเรื่องของไอศครีมผัด
สำหรับคนหวานๆอย่างคุณจอย <laughs> จะพาทางเราไปชิมอะไรต่ออีกคะ
ก็ไฮไลท์เด็ดนี่คืออยู่ไอซ์ไอซ์นอกจากจะเป็นไอศครีมแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของเรื่องของหวานที่ทางเชฟของโรงแรมเนี่ยได้ทำมาสดๆร้อนๆเลยทีเดียว
อ
มาดูทางโซนนี้กันนะครับผมในส่วนของเรื่องเอ่อส่วนของพวกวัฟเฟิลหรือแม้กระทั่งในส่วนของเอ่อฟองดู
ืม ค่ะ
ก็ดูความข้นของช็อกโกแลตนะครับผมค่อนข้างจะข้นพอสมควรเหมือนกัน ให้ถึงความให้เห็นความสดของช็อกโกแลตที่เชฟได้รังสรรค์ขึ้นมานะฮะ
อ้าวคุณหุยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะโอ้ต้องถามผู้เชี่ยวชาญละ
ค่ะ
ว่าเจ้าของพื้นที่สินะคะค่ะว่าโปรโมชั่นเนี้ยมีตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนแล้วก็เปิดเวลากี่โมงอะคะ
ค่ะ
ค่ะ
Brunch on the River นะคะ มีทุกวันอาทิตย์ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเปิดทุกวันอาทิตย์เลย
อ๋อ
นะคะ
ค่ะ
เวลาเนี่ยจะเป็น long hour brunch เริ่มตั้งแต่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง
ค่ะ
สิบหกนาฬิกาก็คือบ่ายสี่โมง
สิบเอ็ด ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงตอนสิบเอ็ดโมงนี้มีอะไรเป็นพิเศษคะ
สิบเอ็ดโมงนี้เราเชิญขึ้นไปดื่มก่อนนะคะที่ สามร้อยหกสิบ ค่ะ
อ๋อที่ชั้นสามสิบสองค่ะ
ก็ ใช่ค่ะ ดื่มพร้อมชมวิว แล้วก็มี snack ให้ทานประกอบกันนะคะ
ค่ะ ถึงกี่โมงอะคะ
ถึงเที่ยงค่ะ
ถึงเที่ยงแล้วหลังจากนั้น
ค่ะ เที่ยงก็ลงมาทานข้าวเที่ยงนะคะ
โอ
ทาน้ได้ถึงบ่ายสาม
เยี่ยมเลยค่ะ
นะคะ
ทานถึงบ่ายสาม
ค่ะแต่ยังไม่จบแค่นั้นนะคะ ก็ยังมีพวก snack อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ เป็นช็อกโกแลต
เด็ดเลย
แกลเลอรี่ที่
เต็มที่จริงๆถึงกี่โมงคะ
The Lantern ทุกอย่างในร้านทานได้หมดเลย ถึงสี่โมงค่ะ
โอ้
ถึงสี่โมงอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมมาชิม
ค่ะ
ชิมชิวชิว
ชิวชิ วเย่ในราคาสบายกระเป๋านะคะด้วยบัตรเครดิตนะคะบัตรกรุงศรีสามจ่ายสองในราคา
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเน็ตค่ะ
ชิลมากเลยค่ะราคาค่ะ
ถ้าวันอาทิตย์แบบนี้คุณผู้ชมไม่รู้จะไปทานอาหารที่ไหน ก็ลองแวะมาชิมอาหารบุฟเฟ่นานาชาติที่ห้องอาหารริมแม่น้ำสุดเก๋ โฟล โรงแรมมิเลเนียมฮิลตันกรุงเทพ สอบถามและสำรองที่นั่งได้ที่โรงแรมมิเลเนียมฮิลตันกรุงเทพ โทร 02 สี่สี่สอง สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ
และส่งท้ายกันด้วยช่วงสรุปข่าวท่องเที่ยวที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ Travel News Network นะคะ วันนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมีข่าวอัดแน่นมาเช่นเคย คุณผู้ชมที่สนใจโปรแกรมการท่องเที่ยวติดตามได้เลยค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดพิธีเปิดงานมหัศจรรย์ใต้ฟ้าพระบารมี เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาณห้องเพนารีฮอลล์หนึ่งและสอง ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ โดยได้รับเกียรติจากหม่อมเจ้าภีศเดชรัศนี ประธานมูลนิธิโครงการหลวง และองค์ประธานที่ปรึกษางานมหัศจรรย์ใต้ฟ้าพระบารมี โดยมีนายสุรพลเสวตเสรนีผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นผู้กล่าวรายงานการจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงความจงรักภักดี และร่วมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ แปดสิบสี่ พรรษาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา รวมทั้งเฉลิมพระเกียรติพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงเจริญพระชนมพรรษา หกสิบ พรรษา ซึ่งภายในงานได้นำเสนอโครงการในพระองค์ให้ประชาชนได้ทราบและเพื่อเป็นการเชิญชวนให้ประชาชนท่องเที่ยวในโครงการตามพระราชดำริ และในงานมหัศจรรย์ใต้ฟ้าพระบารมี ถือเป็นหนึ่งในเจ็ดความมหัศจรรย์ของเมืองไทย ซึ่งเชื่อมต่อมาจากโครงการ Miracle Year of Amazing Thailand สองพันสอง
โครงการมหัศจรรย์ใต้ฟ้าพระบารมีเนี่ยก็จะเป็นโครงการที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับ สิบสี่ หน่วยงานนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นโครงการ เกี่ยวกับโครงการพระราชดำรินะครับ เป็นเรื่องของการนำเสนอเรื่องการให้ความรู้เกี่ยวกับโครงการพระราชดำรินะครับแล้วก็อันที่สองจะเป็นเรื่องของการนำเสนอผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มามาจากโครงการหลวงจากทั่วประเทศนะครับแล้วก็อันที่สามเนี่ยจะเป็นเรื่องของ การที่มีสมาคมนะครับ เกี่ยวกับด้านการท่องเที่ยวภายในประเทศเนี่ยนำเสนอแพ็กเกจทัวร์นะครับที่นำ เสนอเส้นทางไปชมไปเรียนรู้โครงการพระราชดำริต่างๆนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนของเรื่องของการบันเทิงซึ่งก็จะเป็นเรื่องของการแสดงนะครับแล้วก็มีเรื่องของการโน้มนำเพลงพระราชนิพนธ์อะไรต่างๆเนี่ยมาแสดงให้ ผู้ที่เข้าร่วมงานเนี่ยได้ชมแล้วก็ส่วนสุดท้ายเป็นเรื่องของการประกวดนะครับโคมไฟเฉลิมพระเกียรตินะครับซึ่งก็เป็นการใช้ศิลปะความละเอียดอ่อนนะฮะแล้วก็ใช้วัสดุที่ได้จากโครงการพระดำริเนี่ยมาทำเป็นโคมนะครับก็อยากจะให้ทุกๆคนได้มาเที่ยวนะครับเพราะวันนี้เนี่ยวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กันยายนที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์นะครับท่านจะได้รับทั้งความรู้ความบันเทิงนะครับแล้วก็ได้สิ่งที่เป็นสาระประโยชน์มากมายว่าท่านทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ มากมายแล้วสิ่งมหัศจรรย์ที่ท่านได้ทรงมอบไว้ให้เนี่ยยังมีอีกหลายๆอย่างที่ท่านอาจจะไม่รู้นะครับก็ต้องมาพบกันที่งานนี้
พิธีเปิดงานดังกล่าวเริ่มต้นด้วยการแสดงวิจิตรขุนชักนาคดึกดำบรรพ์โดยหุ่นละครเล็กโจหลุยร่วมกับวงดุริยางค์วังหน้าไทยออเคสตราตามด้วยความงดงามของขบวนแห่สยามประภัสสรและการร้องเพลงประสานเสียงคณะใหญ่จากทหารสามเหล่าทัพกว่า สองร้อย นาย โดยในวันนี้ได้คุณวิวัฒน์ชัยบุญยภักดิ์ผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้มาพูดถึงข้อมูลเพิ่มเติมของงานค่ะ
วัตถุประสงค์ของการจัดงานมหัศจรรย์ใต้ฟ้าพระบารมีนะครับเราก็เป็นการเฉลิมพระเกียรติในวโรกาสสำคัญของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระนางเจ้า แล้วก็สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะครับ ซึ่งในวาระที่พระชนมายุครบรอบที่สำคัญนี้นะครับก็เลยได้นำโครงการต่างๆที่อยู่ในราชในพระราชดำรินะครับที่ได้ ไปฟื้นฟูไปพัฒนาชนบทต่างๆและโครงการเหล่านั้นเนี่ยได้ทำมานานปีแล้วจนได้กลายเป็นทรัพย์สินของแผ่นดินนะครับปัจจุบันนี้ได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะเกิดการที่เดินทางท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมโครงการหลวงโครงการพระราชดำริต่างๆก็นับว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในงานนี้เราเลยยกตัวโครงการยกเนื้อหาสาระที่เป็นพระราชกรณียกิจที่สำคัญมานำเสนอในงานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงการหลวงพัฒนาพื้นที่สูงในภาคเหนือหรือว่า โครงการอย่างเช่นพระราชดำริในเรื่อง ชุดไทยพระราชนิยมของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถให้คนไทยได้เข้าใจความเป็นมาของชุดไทยต่างๆก็ก็นำมาเสนอในงานนะครับเพราะฉะนั้นโครงการนี้เนี่ยคิดว่าเป็นเป็นการที่ท่านจะได้ได้มาชมของจริงซึ่งอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลแต่เราได้มารวบรวมอยู่ในที่เดียวนะครับในบรรยากาศที่สวยงามเหมือนพื้นที่จริงสำหรับงานนี้เราจัดขึ้นครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับเพราะว่าเนื่องในโอกาสที่ในวาระสำคัญนี้ ในโอกาสปีต่อๆไปก็คิดว่า ก็จะพยายามนะครับว่าให้มีงานในลักษณะเช่นนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติอีกต่อๆไปครับ
และหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการเจาะข่าวเล่าความกับดิฉันอวัสดาปกมนตรีในวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สัปดาห์หน้าเรากลับมาพบกันใหม่ค่ะ สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณวันอาทิตย์ ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ สวัสดีค่ะ